ทุกคนเข้าสู่ช่อง starastro toratarot นะคะ วิ่งวิ่งพลังงานตรงนี้เป็นของ Energy พิจิก ถึงคิวของพิจิกแล้ว เดี๋ยวพยายามมาปั่นให้ทุกคนอยู่เพราะว่าเกริ่นก่อน คือทั้งอาทิตย์นี้ไม่ได้หายไปไหนหรอก คือสลับคิวกันไปโรงพยาบาลนะคะ <laughs> ยุ่งมากๆ ทั้งคิวไข่ เอมม่าลูกในท้อง ลูกสาว แล้วก็เอเดน แอนดรูนะคะ สลับกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็วันจันทร์ที่ผ่านมาก็แอนดรูพาไข่กับเอเดนไปงานที่ทำเนียบขาวที่วอชิงตันดีซีด้วย เพราะฉะนั้นก็คือ มันจะมีวันหนึ่งที่ไข่มามาลงคลิปที่เป็นวิดีโอที่ไม่ใช่ไลฟ์อะได้แป๊บหนึ่งแล้วก็ เนี่ยเพิ่งเพิ่งสามารถอัดคลิปได้วันนี้แหละ อืม นะ ก็เดี๋ยวมาทยอยลงให้นะ ราศีที่เหลือต้อง อ่า ต้องต้องเขาเรียกว่านะ ขอความเห็นใจ <laughs> เออ นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้าใจแล้วก็รวมถึงหลาย ๆ ท่านที่ที่รอคลิปนะคะ นี่คือคลิปของราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก ประจำพลังงานเมษายนนะคะ มาดูกันฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ยังอยู่กับไข่เช่นเคยนะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ ที่ไม่ค่อยมีเวลา อัดคลิปหน่อย อืม อ่าไหนดูหน่อย พลังงานตรงนี้ energy ไพ่จะขึ้นยังไง ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z นะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันหน่อยซิพลังงานเป็นไง งานความรักในคลิปนี้งานของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกนะคะงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกพลังงานเป็นอย่างไรงานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกไพ่จะบอกอะไรในคลิปนี้งานความรักของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกไพ่อยากจะบอกอะไรเอ่ยไพ่อยากจะบอกอะไรอะ energy มีพลังงาน reconciliation ขึ้นด้วยอะเออ การคืนดี การหวนคืนของใครเนี่ย อืม นะ ยังมีอยู่ forgiving learning engagement children โอเค การให้อภัย การที่ใครบางคนอยากได้อยากอยากได้ความ อยากได้การให้อภัยจากใคร หรือว่าใครบางคนอาจจะต้องการเขาเรียกว่าอะไรต้องต้องให้อภัยบางสิ่งบางอย่าง อะไรอย่างนี้ อืม หรือคู่รักที่ต้องให้อภัยกันและกัน อะไรก็ว่าไปเออ มีอยู่ใน energy นี้ อืม คู่ชีวิตบางคนตรงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนแบบว่าอย่างเช่น คุณอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบใครบางคนอะเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นคู่ชีวิตที่มีกรณีหรือมีประเด็นอะไรกับคุณแล้วแบบว่ากลับมาหากันอาจจะเป็นการกลับมาก่อนหน้านี้ได้ด้วยนะสำหรับบางคน แล้วก็มีการที่ต้องให้อภัยอะไรบางอย่าง แล้วก็บางคนเนี่ยเป็นพวกคู่ที่แบบว่าเฮ้ยมีบุตรมีอะไรอย่างนี้เกี่ยวข้องกันได้ด้วยนะ อืม ในบางกรณีนะคะ ไม่ใช่ทุกพิจิก แต่ว่าในอิทธิพลเนี้ยก็คือพิจิกบางท่านตรงนี้ยังเป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีพลังงานอะไรบางอย่างที่เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับแบบอดีตอะมีอยู่ เพราะไพ่มันมาตั้งแต่พลังงานตั้งแต่เซตนี้แล้ว อืมความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร คลิปประจำเดือนนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกเป็นพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก อืม Energy มี Glass Screener มีพลังงาน Unhappy Jealousy ด้วย มีไพ่ Karma ด้วย มีไพ่ Home ที่เกี่ยวกับบ้าน มีไพ่พลังงาน Energy Music อยู่ตรงนี้ที่เป็นไพ่ของการ Harmony อืม ใครบางคนที่อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรบางอย่างได้ด้วย อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็รวมถึงใครที่เป็นพวกคู่ที่แบบว่า เป็นมันมีพลังงานรูปบ้านแล้วมันในวันนี้มันมีไพ่ engagement เพราะฉะนั้นคือบางคนตรงนี้เป็นเป็นพิจิกกับใครบางคนที่มีความเกี่ยวข้องกับแบบคู่ชีวิตอะไรอย่างงี้ได้ด้วย คู่ที่แบบว่าอยู่ในชายใต้ นามสกุลเดียวกันหรือว่าชายใต้บ้านเดียวกันหรือ หรือเขาเรียกว่าเป็น feel แบบว่า เป็นพิจิกบางคนที่อาจจะมีในเรื่องของการคิดอะไรแบบเกี่ยวกับเรื่องบ้านก็ได้นะ หรือว่าเป็น feel แบบเป็นพิจิกบางคนที่แบบว่าอยากสามารถที่จะ เพราะมันมีไพ่พลังงาน safe กับ belonging เพราะฉะนั้นคือบางคนอาจจะอยากเหมือนแบบ อยากครอบครองใครบางคนได้อีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมาหากันได้ในบางกรณี เออ ในบาง energy ตรงนี้ อ่าไหนดูหน่อยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ ชาวพิจิกไหนดูไพ่หน่อยพลังงานมีอย่างไร งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกในคลิปนี้ พลังงานเป็นอย่างไรไพ่อยากจะบอกอะไรงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก งานความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก งานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก พลังงานเป็นยังไงพลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิก พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์พิจิกนะคะพลังงานเป็นยังไง โอ้ พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก Oh my god what happened ใครเป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้อ่ะ พลังงานในกองไพ่แซ่บมากๆเลย หกถ้วยขึ้น อัศวินถ้วย Wheel Fortune จ้าหนึ่งไม้เท้า มันคืออะไรรู้ไหม มันคือใครบางคนที่คุณกับเขาเป็นอดีตอะ ยังรอกลับมาหากันอยู่ หรือเป็นพวกคู่คู่อดีตที่แบบว่า เคยมีเหตุการณ์แบบบ้านพังทลาย บ้านพังทลายของใครหมายถึงว่า รักที่ร้าวอะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานของการที่จะต้องมีการเกี่ยวข้องหรือกลับมาอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าจะบอกงี้นึงคือ ในบางกรณีที่เป็นพวกคู่ชีวิตที่แบบเป็นแบบบ้านที่ร้าว หรือเป็นรักที่ร้าวที่เป็นเหมือนแบบคู่แบบว่าคู่ชีวิตคู่แต่งงานคู่ที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย คือ มันจะต้องใช้เวลาในการ maintain ในการสร้างในการเหมือนคล้ายๆกับเป็น feel แบบว่าสร้างบ้านนี้อีกครั้งหนึ่งหรือสร้างความเชื่อใจเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าใครบางคน let ใครบางคนเหมือนแบบว่า let someone down ใครบางคนเหมือนคล้ายๆกับว่าแบบ I um I disappoint I disappoint you I make you disappointed อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบฉันทำให้เธอผิดหวังในตัว ฉันทำให้เธอผิดหวัง ฉันทำให้เธอ down ฉันทำให้เธอแบบ รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะมีใครทำแบบนี้กับคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะทำให้ใครรู้สึกแบบนี้ก็ได้ กับอีกนัยหนึ่งคือในบางกรณีเลย ในบางกรณีเนี่ยเป็น feel แบบว่ามันจะมีลักษณะแบบอย่างเช่นพวกความรักความสัมพันธ์ที่ใครบางคนเหมือนแบบว่าคาดหวังหรือว่าเหมือนคล้ายๆกับซีเรียสกับใคร หรือว่าเหมือนที่ผ่านมามี energy บางอย่างที่เหมือนคาดหวังกับใคร แล้วบางทีมันเป็น energy ที่อยู่ดีมันมีการเปลี่ยนแปลงและพังทลายเกิดขึ้น อยู่ตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือ ในวันนี้ energy พวกพลังงานแบบนี้จะเป็นไพ่ของการที่แบบความรักที่แบบว่ามีมีการ plan หรืออยาก plan หรือมีความโฟกัสบางอย่างมากๆ มี energy ของการอยากมีอนาคต หรือมีการทำอะไรร่วมกัน หรือมีความซีเรียสระดับหนึ่ง หรือมีเหมือนแผนอะไรบางอย่างนู่นนี่นั่น แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือการพังครืนอะไรบางอย่างในระหว่างทางหรือเส้นทางความรักของพิจิกเจ้าของไพ่ชุดนี้ แล้วมันเลยทำให้ไพ่ในวันนี้มันเลยมีใบนี้ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ใครบอกคือ ไม่ว่าจะเป็นพวกคู่ชีวิตที่เป็นครอบครัวแบบรักร้าว หรือว่าจะเป็นพวกพิจิกบางคนทั่วไปเนี่ยแหละ เป็นพิจิกทั่วๆไปนี่แหละที่แบบว่ามีความรักแล้วแบบมันพังทลายกับใคร มันมีการผิดหวังเกิดขึ้น มันมีการสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้พลังงานอะมันมีไพ่ karma เกิดขึ้น มันมีไพ่ energy ที่มีพลังงานแบบว่าการ forgiving เกิดขึ้น แล้วมันก็เลยทำให้ในวันนี้มันมีไพ่ใบหนึ่งที่เป็น reconciliation ด้วยก็คือ อย่างที่ไพ่ในกองมันมีอะหกถ้วย ไพ่นี้เป็นอีก energy หนึ่งที่เหมือนแบบว่า เป็นพวก reconciliation คือเหมือนแบบ ใครบางคนกับคุณยังมีพลังงานของการแบบอยากกลับมาคืนดีกัน กลับมาหากัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันยังมีอยู่ใน energy นี้สำหรับพวกกรณีของบ้านที่ร้าวไป หรือว่าเป็นพวกคู่รักที่ต้องมีการพังทลายบางอย่างเกิดขึ้น มีการสูญเสียเกิดขึ้น มีการ loss เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ในความสัมพันธ์ เออ ว้าว อืม ไพ่ก็ยังมี energy แบบนี้อยู่นะจ๊ะ อืม คลิปนี้เป็น <laughs> คือไพ่แบบนี้เวลาที่มันมีมีพลังงานพวกมาในแนวเนี้ย มันมีใครที่มีเจ้า มันมีใครที่เป็นเจ้าของพลังงานแน่นอน เพราะไม่งั้นอะไพ่มันจะไม่ขึ้น อืม แล้วมันมาในทางเดียวกันด้วยดิ อืม อ่าไหนดูหน่อยพลังงานไพ่ในวันนี้ energy ไพ่ตรงเนี้ยเขาอยากจะบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีและดาวดาวศุกร์พิจิกไพ่ชุดนี้เป็นของใครพยายามเปิดใจนะคะในแต่ละคลิปอะมันเป็นการเหมือนแบบว่าแชร์กับพลังงานให้กับท่านอื่นๆถ้าใครต้องการเป็นพลังงานไพ่ของคุณทักมาที่ไลน์ของใคร เค เอช อาร์ Z อืม ขอดูหน่อยพลังงานความรักของชาวราศีและดาวศุกร์พิจิกไพ่อยากจะบอกอะไร ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีและคณะจันทร์ศุกร์พิจิก ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีและคณะดาวจันทร์ดาวศุกร์พิจิก ว้าวมีสาม มี energy เหรียญแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกแล้ว ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีและคณะดาวจันทร์ดาวศุกร์ พิจิก อู้ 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 ใครบางคนที่เป็นคนที่ไม่ดีพอกับอีกคนหนึ่งหรือกระทำไม่ดีกับอีกฝ่ายหนึ่งหรืออีกในหนึ่งคือใครบางคนตรงนี้มีเหตุการณ์ที่หนึ่งในความสัมพันธ์หนึ่งในสองคนของความสัมพันธ์ของบางคู่มีคนที่เป็น energy เจ้าชู้ประตูดิน อืม มี คุณอาจจะเป็นพิจิกที่มีคนรักหรือว่ามีคนที่เป็นแบบรักรักร้าวต่อกันหรือว่าเป็นคนที่มีพลังงานของความสัมพันธ์ที่ต้องให้อภัยต่อกันหรือเป็นใครบางคนที่เป็นคู่ที่แบบว่ามีคาม่าหรือมีกรรมต่อกันอะไรเงี้ย เป็นคนที่มี energy ค่อนข้างจะแบบแพรวๆในตัวอยู่ตรงนี้ได้ด้วยหรืออีกในหนึ่งคือเป็น feel แบบว่า ใครบางคนที่แบบ ค่อนข้างจะมีความแบบ อ่า charming หรือว่า player หรือ คาสโนวีคาสโนวาหรือเจ้าชู้แทรกใน energy ตรงนี้ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่า พิจิกบางคนน่ะ คุณจะมีความรู้สึกกลัวบางอย่าง กับการที่ในวันหนึ่งมีความรักหรือใครเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใครบางคนที่เป็นอดีตที่อยากเข้ามาอีกครั้งหรือว่าเป็นใครบางคนที่เข้ามาคุณจะมีความเขาเรียกเป็น feel แบบ กลัวไหม ว่าเหตุการณ์ซ้ำรอยอะไรเงี้ยมีนะมีบางคนที่มี energy ที่มีความรู้สึก หรือความคิดหรือความกลัวอะไรแบบนี้ได้ในพลังงานแบบนี้ ในวันนี้มีคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับราศีสิงห์ได้พิจิกสิงห์ พิจิกกับ เมษพิจิกกับธนูพิจิกกับเมถุนตุลกุมที่เด่นมากๆด้วยแล้วก็พิจิกกับกรกฎพิจิกมีนเพราะในวันนี้มีไพ่พลังงาน energy ทั้ง ไพ่ดาบควีนแล้วก็ไพ่ดาบเด็กอืมแล้วมีไพ่ถ้วยเด็กด้วยแล้วก็มีไพ่อัศวินไม้เท้าที่เด่นซึ่งใน energy ตรงเนี้ย มีคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันบางอย่างมาแบบเป็นเป็นคู่กันมา ไม่ว่าจะเป็นเป็นคู่ที่ซีเรียสหรือว่าเป็นคู่ที่แบบว่า อ่ามีการทำอะไรบางอย่างร่วมกันหรือมี plan อะไรบางอย่างรวมถึงอะไรรู้ป่ะคู่บางคู่ตรงนี้เป็น energy ของพิจิกกับใครบางคนที่แบบมีเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานหรือบางคนเกี่ยวข้องกับในเรื่องของธุรกิจหรือ business อะไรแบบนี้ในบางกรณีนะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกพิจิกนะแต่มันมี อืมมันมีอ่ะมันมีเป็นมันมีแบบว่าคู่รักที่แบบว่าคือมีเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบร่วมกันอ่ะอืม บ้านรวมกันหรือว่างานร่วมกันหรือว่า เงินหรือ finance หรือว่า โปรเจกต์หรือธุรกิจอะไรอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบแนวอย่างเงี้ยคือร่วมกันอะไรอย่างงี้ได้ด้วย ในบางคนตรงนี้เออ แล้ว ในอิทธิพลตรงนี้นะคะมันมีเหมือนคล้ายๆกับว่า บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นที่จะต้องเหมือนคล้ายๆกับ ต้องให้อภัย ต้องคุยกันให้รู้เรื่องต้องเคลียร์กันให้เข้าใจ สำหรับบางกรณีตรงนี้อืม การที่ต้องใช้ความอดทนกับใคร โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นพิจิกที่แบบว่าคุณมีใครที่เหมือนแบบว่าเฮ้ย ดีลกันคบกันหรืออยู่กันในชีวิตแล้วไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุยหรือไม่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ plan กันไว้นี่หว่าแล้วมีการเปลี่ยนแปลงคือมันจะมีพลังงานของ energy ที่ต้องพยายามเหมือนแบบว่า inner strong inner ข้างในมากๆเพื่อเอาชนะหรือผ่านกับอุปสรรคหรือผ่านกับการแบบสั่นคลอนบางอย่างหรือผ่านกับปัญหาบางอย่างหรืออะไรก็ว่าไปในเรื่องของความรักหรือเรื่องส่วนตัวที่เกี่ยวข้อง relate กันอะไรเงี้ยอืม เพราะด้วยความที่ในวันเนี้ย ไพ่มันมีพลังงานค่อนข้างจะมาในทางแบบว่า เป็น feel เหมือนคล้ายๆกับประสบการณ์ความรักบางอย่างของพิจิกบางคนที่แบบจะต้องผ่านอะไรบางอย่างที่เป็นความสูญเสียหรือการพังคืนบางอย่างในพื้นดวงหรืออย่างน้อยคือการเปลี่ยนแปลงในความรักความสัมพันธ์แบบมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วแบบ มันยังมีเรื่องในอดีตที่ยังฝังอยู่ในใจของพิจิกบางคนอยู่ อืม ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของใครที่บุคคลที่ที่บุคคลเหล่านั้นอาจจะยังอยู่ในชีวิตของคุณได้ด้วยนะหรือเกี่ยวข้องและยังอยู่ในใจและยังฝังในใจหรืออะไรก็ตามแต่ กับสองคือเป็น feel ของบางกรณีที่เหมือนคล้ายๆกับว่า ใครบางคนจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออีกฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ต้องกลับมาเป็นคนที่ดีขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งคู่สามีภรรยาที่แบบว่าอย่างเช่นอาสามีคนนี้มีอะไรบางอย่างที่เหมือนแบบทำแบบผิดในลักษณะของสร้างคาม่าแบบแย่ๆ ในชีวิตรักหรือเป็น energy ของคนที่แบบว่า play play ต่างๆจะต้องพยายามหมายให้เกิดว่า gain build สร้าง trust หรือความเชื่อมั่นไว้ใจของอีกฝ่ายให้อีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น โอ้ไข่มีความรู้สึกแบบนั้นน่ะในพลังงานในวันนี้เพราะว่าไพ่ศาสตร์ energy ของการ build หรือการโฟกัสหรือการที่จะแบบกรุ๊ปๆตรงนี้แล้วมันมาด้วยแบบตึกหรือถ้วยที่มันค่อนข้างจะ pain ค่อนข้างจะต้องให้รับการให้อภัยอ่ะ มันต้องมีใครบางคนที่ทำอะไรบางอย่างไม่ดีกับอีกฝ่ายแล้วเป็น feel แบบ อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องให้การให้อภัย แล้วอีกอีกคนหนึ่งจะต้องเหมือนแบบพยายามต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นหรือว่าสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะกรณีของพวกคนที่แบบว่ากลับมาหากันกลับมาคืนดีกันหรือเป็นครอบครัวที่กลับมาคืนดีกันหรือแม้กระทั่งคนรักทั่วๆไปที่แบบว่ากลับมาหากันอีกหรือกำลังจะกลับมาในอนาคตอ่ะมันมีพลังงานที่จะต้องเกณฑ์หรือสร้างความเชื่อมั่นไว้ใจให้อีกครั้งหนึ่งให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่ตรงนี้อ่ะเออ มีความรู้สึกแบบนั้น เพราะใครบางคนน่ะมีเหมือนคล้ายๆกับว่า จะต้องบอกงี้อาจจะเป็นตัวคุณ ใครเหล่านั้นที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คือเหมือนคล้ายๆกับเป็นอดีตที่มันยังอยู่ในใจหรืออยู่ในจิตหรือหลอนอยู่ ข้างใน ที่ยังไม่สามารถทำให้ปล่อยวางหรือลืมเรื่องอะไรบางอย่างเก่าๆได้ถึงแม้บางคนอาจจะแบบว่าโอเคคือฉันให้อภัยเขาได้นะหรือฉันสามารถที่จะเหมือนแบบว่า เอ่อ move on ให้อภัยกับอะไรที่มันเป็นเรื่องร้ายๆได้แต่ว่ามันยังมีอะไรบางอย่างตรงเนี้ยที่มันยังอยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆที่ใครบางคนน่ะยังแบบว่า ยังมีความ pain หรือความรู้สึกสูญเสียหรือความรู้สึกแบบ เสียใจผิดหวังกับอะไรบางอย่างในอดีตหรือกับใครบางคนในอดีตตรงนี้อยู่ อืม อ่ะขอดูหน่อยพลังงานตรงนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์กระดิ่งให้ใครด้วยเนาะ โอ้ เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วพักก่อน ลูกในท้องดิ้น เริ่มดิ้นแรงมากแล้วแบบตุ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 บ อ่าโอเคมาดูหน่อยสิไพ่อยากจะบอกอะไรชาวพิจิกนะคะพลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีจันทร์ราศีพิจิกไพ่อยากจะบอกอะไรในวันนี้ Love is all around you. There is love everywhere all the time. Simply acknowledge this as truth นะคะ ความรักก็คือความจริง Love make the difference. Love help heal past. Oh my god. ว้าว ไพ่โอ้ ขอบคุณไพ่มาก เสียงกระซิบแห่งรักไพ่ชุดนี้เขาต้องการจะมา heal หลาย ๆ ท่านสำหรับพิจิกที่ต้องการการ healing ค่ะ ต้องการการเยียวยาหรือต้องการอะไรที่มาช่วยให้ใจดีหรือใจฟูหรือใจเบา ไพ่ของคุณมาตั้งแต่ใบนี้แล้ว มันมีในเรื่องของการให้อภัยที่ต้องได้รับ หรือว่าต้องให้อภัยใคร หรือต้องให้อภัยกันสูงมากๆในพลังงานของคลิปในวันนี้ที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ไม่ว่าใครก็ตามของพิจิกตรงนี้ แล้ว energy นี้คือเขาต้องการสื่อว่าความรักมันอยู่รอบๆตัว เออ คือพยายามโฟกัสอะไรแบบที่เป็น energy ของความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความจริง แล้วก็โฟกัสในพลังงานของความรัก อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมือนแบบว่าเป็นอดีต อะไรที่มันเป็นความสูญเสีย อะไรที่มันเป็นความผิดหวังความเจ็บปวดมองข้ามไปให้ได้ มองแต่โฟกัสในพลังงานของความรักที่มันอยู่รอบๆในชีวิตเรา หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เป็นอะไรที่เป็นเรื่องรักๆ เรื่องที่มันเป็นบวกๆโฟกัสอะไรแบบนั้นแล้ว energy ตรงนี้ love helps heal past hurts and provides a sense of security and self-worth คือ ว้าว oh my god คือความรักสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างได้ ความรักจะช่วย heal ช่วยรักษาอดีตที่เจ็บปวด เอออดีตที่จะผิดหวังอะไรเงี้ย คือ มันเป็นไพ่ที่เขาต้องการจะสื่อเหมือนแบบว่า แล้วไพ่ของคุณในวันนี้มี energy ของคำว่า love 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 ขึ้นมา ทั้งในกองแล้วก็เป็นไพ่หลัก เพราะฉะนั้นคือเหมือนคล้ายๆกับเขาต้องการให้พิจิกที่คุณมีเรื่อง hurt hurt เกิดขึ้น หรือคุณมีเหตุการณ์ของการที่ใครบางคนมาพังทลาย ภาพชีวิตรักของคุณ หรือว่า คุณมีอะไรบางอย่างที่เป็นการสูญเสียผิดหวังอะไรบางอย่างที่มันยังอยู่ในใจหรือเป็นเรื่องอดีตที่ไม่ดีเลยก็ตามแต่ พยายามโฟกัส แกน พยายามโฟกัสแกนและพยายามโฟกัสของเขาเรียกว่า ภาพดีๆ ความรัก ความรู้สึกที่เป็น energy แบบ love ที่อยู่รอบๆ ในชีวิตอะไรเงี้ย พยายามอย่าโฟกัสอะไรที่เป็นพลังงาน negative หรือสิ่งที่เป็นอดีตที่เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วมาทำให้กัดกินหรือว่า มีผลในพลังงานปัจจุบันหรืออนาคตอะไรเงี้ยค่ะอืมอันนี้ให้กำลังใจสำหรับพิจิกที่มีพวกอิทธิพลอะไรแบบนี้ เออ ถ้าใครที่เป็นพิจิกที่แบบว่าเฮ้ยลันลาใช้ชีวิตอะไรนู่นนี่ชิวๆไปก็ข้ามไปเลย อืม นะคะโอเคเรียบร้อยนี่คือพลังงานในวันนี้ของพิจิก ขอบคุณมากๆฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่กับไข่ตรงนี้นะคะ ใครต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัว ถามไพ่ของคุณส่วนตัว แล้วก็รวมถึงสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวงไปหนุนดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล Z วันนี้ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย